ย่างนำหลังกันสับลาบสับลาบพี่น้อง ป้า <laughs> มื้อเช้านี่ว่าพักสาววันกับสาววอนบ่ได้ไป บาดเขาไปโหนเห็ดมาเพิ่นว่า ปวดอีกแล้ว ปั่นเครื่องแล้วพี่น้องเอ้ย ชวนกันเข้าป่าหาเห็ดอีกแล้ว เบิ่งติผู้ แม่ยายรุ่นนำหน้า แล้วก็สาววอนสาวบุญ ป๊าดโถ มื้อนี้สาวบุญก็ไปเด้อ ซุมเจ้า สี่กะต่า ซุมเจ้าเคยเห็นลาวไปหาเห็ดหรือยัง ฮะ ปกติลาวเลี้ยงงัว ลาวเฮ็ดอย่างอื่นลาวเฮ็ดเป็นเบิด แต่หาเห็ดหาลาวบ่ได้ไปจ้า มื้อนี้สาวบุญเข้าป่าหาเห็ด สบายดี สบายดีตอนสวยเด้อทุกคน สิพากันเข้าป่าหาเห็ดรอบแรก รอบสองของแม่ยายรุ่น ลุ้นว่าสิหมานบ่ สิมาหาอยู่ป่าหัวเถียงเจ้าของบัดนี้ เมื่อยเด้ ว่าสิบ่มาบ่มา น้องผู้มาเลี้ยงงัวก็ส่งเห็ดไปให้เบิ่งอยู่ จักอยู่แจใดบัดนี้เห็ดบนมันส่ง <laughs> นี่พ้อแล้วพี่น้องเห็ด ผู้หนึ่งนะมาเลี้ยงงัว ผู้หนึ่งนะเห็นเห็ด แล้วให้สาวบุญเก็บ บัดนี้มานำหาเห็ด บ่ได้นำหาคน ป๊าด แม่นอีหลี เจ้ ในนี่แล้ว นี่ เห็ดนาแหละ บัดถ้าว่าอย่ามาบอกกะอย่า มันหลายดอกอยู่ได้เอื้อยเพิ่นว่า นี่ อันนี้งามอยู่ เก็บเก็บ
ตีเขาเลย
ลืมว่าอย่าคมเปล่า เอามือยอม
เดี๋ยวว่านั่นอีกจ้ะ
มันก็ว่า เจ้าว่า
นี่แหละ คิดว่าออกไปนี่ค่ะ
ป้า
สบายดีจ้าเด้อ บ่ยังมีด
มีดได้ก็ เออ
จ้า หาเห็ดรอบสองได้ ได้สี่ดอก
ป้าได้สี่ดอก มื้อนี้สามเอื้อยน้อง หลานผู้หนึ่งพี่น้องไป สี่คน เข้าป่าจ้า ไปผ่านไปแล้วดอนหนึ่ง ค่อยได้ดอกหนึ่ง
บ่เป็นหมู่ คือทางพุ้นเนาะ ทางพุ้นเป็นหมู่ว่า คันดอกใหญ่นั่นนี่นะ เป็นหมู่นะ แต่สิม่วนนี่
ป้า คุณเจ้าเบิ่งดอก
กำลังถือกูบ่ทันได้บาน
งามเด้
ช่ำนี่พอดีเนาะ บ่ทันบาน
ค่อยดอกหนึ่งนะผม คักคักคัก มันเข้าป่าปุ๊บพ้อปั๊บ
ดอกใหญ่
ป้าด ดอกเห็ดคือมาใหญ่แท้
เนาะ ดอกใหญ่แท้
คันหมู่ได้ดอกใหญ่หนาๆน่ะ ออกหน่อยดอก ป๊าด ดอกแรกแหกมันพี่น้อง นี่ดอกที่สอง คักคักคัก
เสียงเอะ นี่นะ แม่งอันนั้นกิน มันค่อยเลือกกิน
พี่โขดหินพี่น้อง โอ้ สะบุญละมานเด้อ
ละมานอยู่เด้
แต่เราบ่ค่อยได้ไปคือ นั่นนั่น ใช้เบิ่งแน่ อุ้ย งามเจ๊ ฮะ
ดอกใหญ่
พี่ได้หลายดอกเด้อ สุมเจ้า ข่อยหาก็ได้สองดอก มื้อนี้ลุ้นลุ้นว่าผู้ใดสิมานระหว่างสี่คนนี่ เจ้าแล้วนี่ พี่น้องเอ้ย สะบุญเห็นเอา เห็นเอา นี่ เพิ่นเห็นดูดู หลายดอกบ่ อุ้ย ทาแน่ ทาแน่ เก็บในนี่ก่อน นี่ อุ้ย ตกแล้ว มึงเนี่ย งามเด้ ใส่ละตีนเพิ่นนะ มือเดียวจ้ะ ดอกหนึ่งนี้จ้า เห็ดดอยข้าวสารเนาะ สะบุญเนาะ ตืดๆ จะแม่นเห็ดหยัง ปอนมีดเข้าไปตัดตีนอย่างเดียวโลด <laughs> ไข่หินพี่น้อง เห็ดพี่น้อง เห็ด แต่ว่าอันนี้มันเป็นเห็ดกินบ่ได้ หักบาง ข้อยเคยเห็นเขาขายในตลาด แต่เฮาบ่เคยกินแหม หลายหลาย นำป่าน่ะ ดอกหนาๆ บ่ฮู้ว่าเห็ดอะไร สุมเจ้าเบิ่ง มักหอยมากินเบิดเลยดอกเดียวนี่ก็ป้าให้หอยซะ โอ้ย พี่น้อง แม่หาลูก ลูกหาแม่อยู่กลางป่า ในสายเห็ดนะ อู้ เพิ่นเห็นเห็ดละโงก เพิ่นเอิ้นสวรรค์ <laughs> ไอ้ คือมางามแท้ละนี่ เดี๋ยวสิเบิ่งเก็บเห็ดก่อนแป๊บนึง โอ้ย ขอยบ่อยากได้กระโบกมันเด้ ตัดเอาเด้ จุ่มพี่จุ่มหนึ่ง งามอีหลีพี่น้อง บ่เห็ดปลออยู่ ออกอันแท้เห็ดละโงกขาว แต่มันออกไข่ๆ นี่ สองจุ่ม โอ้ย เห็ดดิน งามแท้ ดอกแข็งๆ
มันบ่มีใบตองเนาะ ยังบ่เห็นขึ้น
แม่สองดอกปุ๊บ นี่จ้า งามงาม อันนี้มันสิเป็นบาหมากหิน บาโนนหมากหินเบิ่ง เห็นบ่ เขาเจ้าสักอ้อม เหลือดอกเดียวนี่มันจะ เห็ดข่าพี่น้อง จะแม่นเสียงผู้ใดฮ้องเพลงสุมเจ้าเอ้ย อยู่ในปราสาท แต่ว่าข่อยบ่ได้อยู่ในปราสาทนะ ข่อยอยู่ข้างมัน เห็ดข่า งามอีหลีส่ำนี่ จะแม่นว่างามพี่น้อง จับเบิ่งก่อนเด้อ เฒ่ายัง แต่มันแตกออกไป อันดำๆ นี่ก็เห็ดเด้พี่น้อง อันนี้เป็นเห็ดถ่านนะ มันดำคือถ่าน เขาเลยเอิ้นเห็ดถ่าน เบิ่งเพิ่นหมุนดินขึ้นมา เพิ่นสู้ชีวิตบักคัก ญาติกับหอย เบิดไปแล้วสองดอนพี่น้อง เห็ดยังบ่ทันได้พอแกง กำลังสิเข้าดอนที่สาม <laughs> โธ่ จะแม่นว่าเก่ง รอบแรกบ่พอ ไปรอบสองอีก เข้ามาปุ๊บพ้อปั๊บ นี่ไม่เอาไม่ได้แล้วนะคะ มันเฒ่า งามอีหลีนี่ พากันมุ่งหน้าดอนนั่นดอนนี่พี่น้องเบิ่ง สะบุญเราก็หาเก่งเด้อละ มานมานตาดีดีเด้อนะ โอ้ จะแม่นว่างาม มันสีแบบ หน้าตามันงาม สีมันงามเลยพี่น้องเนาะนี่ ปาดโถ คักอะลิ นี่ดอกหนึ่ง ทะแดน งามเลยพี่น้องเบิ่ง สีผัดอ่อนอุ้ยหุยอยู่ นี่ดอกซ้ำนี่พอดีแข็งกรุบๆ เลย ดอกหนาๆ เอามีดเขี่ยผัดว่าหงายท้องปังงาง อันนี้หอยกินหลอนแต่เสียเฒ่าแล้วจ้ะ เฒ่าแล้วให้มันเป็นเสื้อก่อนเด้อ ดอกน้อยๆ แล้วบางอันก็เฒ่า ทางหน้าเฮานี่ นี่ นี่ โอ้ย มาเห็นสองสามดอก แต่ว่ามันเห็นออกแบบห่างๆ นะ อีแม่เลยเหยียบ อีแม่ย่างไปหั่น เออ งามอีหลี เก็บ เก็บ อันนี้ของน้าบุญนะคะ นี่เบิ่ง เอาไว้ให้หอยกินซะ เก็บเลยว่าซั่น จะเป็นว่างาม รอสักครู่
ไปมา มานั่งอันพักเมื่อย มานั่งเคลียร์บ่ได้ แต่หาบ่เห็น หวงค่ะ
เห็ดนะพี่น้อง เอาไหม
อันนี้ยาย นี่ เข้าตา
คักเด้อ พอดีคักเลยสุด ข้อยน่ะนั่งในหั้นก็บ่ได้เห็นเห็ดพี่น้อง เก็บบ่เบิด ผู้บ่แล้วสะบุญพุนตาดี <laughs> ดูใส่หัวแหะ <laughs> สะบุญคนหมานเห็ดพี่น้อง
นี่จุ
เอาเบิ่ง เอาเบิ่งในนี้ ตอนนี้เป็นแดด แดดเด้ เห็นบ่ หากซุมเฮาอยู่ในป่าแล้วมันก็ห่ม เพิ่นมานแต่เห็ด
ได้ เห็ดละโงกโตนะเฮ้ย พี่น้องป้องปายควันมาเด้อ
เจ้ คิดว่าคือสิสงกเสกแงกอยู่ แดดเที่ยงฟ้า พากันไปนะ 10 โมงกว่า ตอนนี้เที่ยงละ 12 โมงแล้วอ่ะ ยังพากันแตกสวดๆ อยู่ในป่าอยู่เลย มาหาเบิ่ง บ่อนเขาเก็บ ย่างละดอกหนึ่ง เขาโคกนี่จนสิเมือพี่น้อง หาก็ได้ดอกเดียวนี่แหละ เห็ดอันนี้ นี่ งามๆ เด้ คันมันจุ่มนะ เบิ่งติไปเลย ป้าแม่ ข่อยหากะเบิ่งโมง ว่าเที่ยงเที่ยงแล้วบัดได้แท้บ่ายโมงแล้วจ้า
โทรไปจนบ่ายโมง
ปะปะปะ เมือย่างกะสิล้มก้มกะสิเซ เข้ามานี่บ่ได้เห็ด บ่มี บ่มีพี่น้อง บ่ได้ให้คิดนำจักดี บ่ได้พ้อแบบว่าเป็นหมู่เป็นหยังใด ก็สิอยากมาเลาะนี่มื้อเช้านี่เขาเจ้ามาแล้วได้เต็มตา ป้าแพงเราผู้บ่ค่อยเต็มก็ยังเต็มเลยแล้ววะ เราก็ยังอยากมาอีกรอบสอง ราคาคนหูก เห็ดพี่น้อง เห็ดสิเมือแล้ว เดี๋ยวสิให้เบิ่งใกล้ๆ ว่าแดดนี่บ่ให้เว้าเลย ตอนนี้นะคะ เป็นเวลา 13 นาฬิกานะคะ บ่ายโมงกว่าๆ สบุนแห้งแล้วหมวกก็บ่ได้ใส่ บ่มีการเศร้าเมื่อยบ่นี่ <laughs> ตอนไปนะห้าวหาวคอยย่างน้ำกับบ่ทัน ค่าเมื่อแล้วคือเป็นซี่ลอยๆเนาะ เออซุมเฮามาดอนนี่มันบ่ได้จักดอกเลย อยากนั่งเลย
อยากกินเบิด ช่องยำเลิกก็เห็นเฮ็ดเท่า
อันนี้เฮ็ดอีแม่เด้อพี่น้อง ป้า
อ่ะ กินเบิด ตุ๊กตาคนเฮ็ดงาม
เอาเขาก็เฮ็ดงามเลยเนาะ นี่ อันนี้กระตาซอนพี่น้อง ข่อยเลี้ยงงามๆ มื้อนี้
เฮ็ดให้คนอยากหานำนะ
ดินข่อยก็ตัดออกคักแน่ ก็ถือว่าพอได้อยู่ แต่ว่าคันบวกคิดว่าระยะการไปการมานะ โอ้ เซาเมื่อยจ้ะ เซาเมื่อยพี่น้องเบิ่ง อีกน้อยหนึ่งจังสิฮอดเถียงฮอดเฮือน
ใกล้แล้วแหละ
ใกล้อีกนิดเดียว สองกระตาได้บัดนี้เด้อ อันนี้ของสาวอนพี่น้อง แม่น้องเมย บ้าดเห็ดหนา อันนี้เห็ดนาเล่นะ อันนี้เห็ดหนาเขียวพี่น้องเบิ่ง เห็ดหนาแดงพร้อม โอ้ย เห็ดละโงก มีอยู่คู่หนาคู่สีเนาะ
หนาแหละหนาเขียว
สีขาว สีแดง สีเขียว สีไข่ไข่ก็มี
เห็ดรวมเหรอ
นี่ อันนี้สิเป็นกระตาของสาวบุญเด้อ เราก็มานเด้อนี่นะ เข้าไปทำอิฐนะ พอเอา พอเอา บัดเลาะมาอีกจักหน่อย เพราะว่าบ่มีเห็ด
เห็ดอันนี้ก็เห็นช่องดอก
นี่ของแม่ยายรุ่น
กับยัง
หนาเขียว นี่ อันนี้ของหนู ของหนูส่วนหลายก็มีแต่สีเหละเลย
เห็ดไข่เขาก็เหลือสองดอก
ก็บ่ค่อยสิสมกับการที่เฮาอยากไปย่างเมื่อยเนาะ
แม่น
ซุมเฮาไปนะ จักสิว่าจักองศานี่นะ ลงตั้งแต่หัวเถียงไปเข้าดอนพี่ปราสาท โง่ขึ้นมาข้างนี่ได้อ้อมหนึ่ง
จนน้ำสิโพดเลยเดี๋ยว
เกือบ 90 องศา ไปแต่พี่โค้งจนสิฮอบ
แล้วบัดนี้
สิฮอบ
พากันใส่เกิบโบกได้แต่ละคนนะ ข่อยในตีนข่อยยังคือสีสุกเนี่ย ออกฮ้อนบึ้นๆ
ละขาละ
โอเคละทุกคน
สินอนอยู่เถียงมื้ออื่นเช้านี่
สาธุ
ไปต่อจะไปเด้อ
ไปแต่ไปทางใด ไปวัดป่าอีก
วัดป่า
โอ้ ข่อยพังเบิ่งก็เด้อ มื้อนี้นะข่อยว่าสิบ่ไปแท้ๆ คันแม่นพานันกินเงินก็ข่อยคือสิได้เสียเงิน
ชาวบ้านเขาได้เฮ็ดไปแล้วไปใช่เหรอ
บัดไปหาป้าก็ยังได้เต็มกระตา ป้าก็อยากไปหอบซองอีก ป้าแพงนะห่วยก็อยากไปแล้วบัดนี้ บัดไปแล้วมันบ่ได้คือคิด บ่ได้มีดอกน้อยดอกหยังพี่น้องเก็บแล้ว แล้วก็คือเบิด บ่ได้คิดนำซ้ำนะ ป้าเมื่อคลิปนี้ก็คือสิลาเลยเด้อจ้า ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจสาววันเด้อ เมื่อแล้วสบายดี
ยืนถ่ารับทราบอยู่นั่น
ป้าสิลงไปบ่
ไปเลยเด้อ ไปเลยเด้อ
เก่งแท้เด้
หนทางอยู่หม่องเคยเก็บสิเข้าไปช่อง
เอา
เมื่ออาบน้ำซะก่อน